จะซื้ออะไรดีไหมวะ ว่าผมจะซื้อไฟเช็คเลยว่ะสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่กับ map เอ่อ ชื่อ map อะไรอะ map กร หรือว่า map ร้อยประตูนะครับผม ปาปาปาวันนี้ก็มาโซโล่ซะด้วยวันนี้ วันนี้ผมมาโซโล่นะครับคุณผู้ชมไม่รู้ว่าผมจะรอดไปได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งอย่างแรกก็เก็บกุญแจมาก่อนนะฮะซึ่งไม่มีหาเหวอะไรมากหรอก ซึ่งผีก็จะมีทั้งหมดประมาณเก้าตัวมั้งไม่รู้นะ เดามั่วๆเก้าตัว ซึ่งตอนนี้ก็อยู่กับ part สามนะหลังจาก part เฮ้ย part นี้นี่ผมแบบว่าจะพยายามเล่นให้ผ่านนะฮะคุณผู้ชม รู้ว่าผมจะเล่นผ่านหรือเปล่านะ สถานที่ก่อน มีอะไรเก็บบ้านโอ้มีกุญแจเยอะแค่ กุญแจสองดอกว่ะ เยสกุญแจสองดอก ไป let's go ไอผีเชี่ยนั่นมานี่ผมว่าต้องรีบซ่อนเลยบอกเลย My God ที่นี่มันที่ไหนกัน ฮะโรงแรมไงล่ะ ถามอะไรโง่ๆ ประตูที่หกแล้ว let's go let's go let's go ต้องผ่านไปให้ได้เว้ย เฮ้ย ประตูที่แปด let's go เฮ้ย ตัวนี้ห้ามมอง ผมจำได้ตัว ตัวนี้ห้ามมอง จำได้ จำได้ อุ้ย ไม่ผ่านเฉยเลย เกิน อะไรวะ โอ้มืด เฮ้ย โอ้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 อย่ามอง อย่ามองมา แม่งเกือบตาย ยุกแม่งจะตายแล้ว ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยไปยังไงวะ นี่ไง โอ้ ตัวอะไรวะ ไปเช็คจมูก แม่ง ตัวเชี่ยอะไรไม่รู้ แม่งผม ประตูที่สิบเอ็ดไป let's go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  อย่างดีนะเนี่ยที่แม่งมีไฟเช็คไอ้เชี่ย เชี่ยชิบหาย เชี่ยเนี่ย เสียงเชี่ยอะไรวะ เชี่ยโคตรน่ากลัวเลย <laughs> เอออาจทะลุอย่างได้ จุดไฟเช็คหน่อย แม่งมองไม่เห็น หากุญแจเหรอวะ หากุญแจ หากุญแจหากุญแจหากุญแจ โอ้ไม่เจอกุญแจ ตอนนี้คือเลือดผมมันจะหมดหลอดแล้วนะ คุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยแม่งไฟเช็ดหมด อ่าแล้ว เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ โอ้ย เฮ้ยเกิน ไม่ต้องซื้อหาแล้วตอนนี้ไป let's go go แม่งเลย let's go let's go เฮ้ยสเต็ปเดิมๆหยิบกุญแจ ไปหยิบกุญแจแล้วก็ไปแค่นั้นอ่ะ เฮ้ยไม่มีอะไรน่าพิศวงเลย ไป ตานี้ตายตูจะไม่เล่นแล้วแม่งหัวใจจะวายตาย ไม่ไหวไม่ไหว let's go ตูสาม ให้หาอะไรบอกให้หากุญแจแล้ว ต้องหากุญแจอีกแล้วหรือ เดี๋ยวกุญแจนี่ไง กุญแจกระโปกกระโปก อ่ารีบไปรีบไปรีบไปดีกว่า อย่าโผล่มาไปพวกผีโง่ มันโผล่มากันจัง โผล่มาชิบหายเลย จะโผล่มาอะไรนักหนาเนี่ย ไป let's go จะโผล่มาก็พอแค่นั้นแหละน้อง อืม ไอผีแปดตัวแม่งจะตบให้ยับเลยมาเลย โอ้โห ผียันนี่มาเหี้ยกูรู้เลย มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มาเร็วดิเฮ้ย เชี่ย โอ้ยเหี้ย เฮ้ย แม่งโผล่ไปแป๊บเดียวตายเฮ้ยแม่งออกไปปุ๊บตายปั๊บเลยอะเกิดปุยหมุย ออกไปปุ๊บตายปั๊บเลย วะ ผมว่ามันไม่ใช่ละ มันจะ มันจะเกิดปลาละ ผีส้นตีนอะไรเนี่ย เออให้ซื้ออีกแล้วไปไปไป เกมสาม อันนี้คือผมเล่นไม่เป็นเลยนะเอาจริง ผีห่าอะไรไม่รู้เมื่อกี้เนี่ยตัวเหี้ยอะไรวะ ไป อย่าผมมานะมึง ไป กูจะรับมือยังไงดีเนี่ย คือมันมาเร็วมากเลยไอตัวเมื่อกี้เนี่ย มาแบบว่าเร็วชิบหาย โอ้อะไรวะ แบบเดิมนี่หว่าเอาเรื่องเอาเรื่อง เอาเรื่องเอาชัย เปิด let's go เฮ้ย ต้องเปิดไอ้เชี่ยนี่อีกแล้ว ขอให้อย่าเจอตัวหาอะไรขอร้อง ไม่อยากเจอตัวอะไรขอร้องเถอะอย่าโผล่มาสักตัว ไม่อยากเจอสักตัวเลย ไม่อยากเจอสักตัวเลยครับพี่ครับอย่าโผล่มาให้ผมเห็นได้ไหมครับพี่ โอ้ย โอ้เชี่ย เฮ้ยมึงหล่นได้ไงวะ ตกใจ เชี่ยมึงอย่าหล่นอีกนะเว้ยแม่งใจไม่ดีเลย ใจไม่ดีเลยน้อง เชี่ย มืดกึ๊บเลย กูว่าตัวเหี้ยนั่นอีกแน่นอนเลย เดี๋ยวว่าเปิดไฟที่ไหนวะ นี่ไง มึงอย่าโอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย โอ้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 เชี่ย เชี่ยพวกมึงอ่ะ สัตว์โอ้ ไม่นะ ทางไหนวะ ไอสัตว์มึงอย่าโผล่มานะเว้ย ไอ้เหี้ย ทางไหนโอ้ทางนี้ไง เชี่ยกูรอดแล้วสัตว์ ไปไป ไอตัวเหี้ยนี่แม่ง โอ้โหแม่ง ไอ้ไอ้เหี้ยนี่มันตามมาไหม จะตายอยู่แล้ว ไม่มียา ไม่มียาเว้ยไอ้ยอ่ะผมไม่ให้หากุญแจอีก มียาไหมวะเนี่ย เออขอยาเถอะพี่ ไม่มีหาอะไรเลยชีวิต มาเอามาเอามา ไม่มีอะไรเลยอ่ะ หลังนี้ไม่มีอะไร ไม่มีกุญแจด้วย หลังนี้เปล่าวะ กุญแจกุญแจกุญแจอยู่ไส ไม่เสียงเหี้ยอะไร เสียงเหี้ยอะไรอ่ะ เงียบมาได้สัตว์ ไหนว่าคุณเจ แม่คุณเจก็ไม่เจอ นี่ก็ไม่มีคุณเจ โอ้ยเฮียนี่เปิดได้สัตว์โอ้ไม่บอกกูเนาะ โอ้ให้เอาไฟแช็กนี่ไปหากุญแจที่ห้องนู้น What the fuck แล้ว ไม่อยากเจอไอผีส้นตีนนั่นนั่นเลยวะ กูว่าไม่ใช่แล้วกูว่ากูกลับไปที่เดิมดีกว่า ลาก่อยลาแล้วลาลับไป อันนี้มันให้ทำ อันนี้ก็ไม่ใช่ กุญแจมันอยู่ที่ไหนวะ กุญแจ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  กุญแจ หรือว่าใต้เตียง นี่ไงโอ้โหเฮียไม่หาไม่เจอ แม่ง โอ้ยเฮียนี่มาแล้ว เย้ยกูหากุญแจกันแล้ว เฮีย ตู้เสียงเฮียอะไรเนี่ย กู โอ้ กูไม่เล่นแม่งอะไรเฮีย แม่ง